มาครับพี่น้อง มือนี้ มาหา สิเบ็ดปลอมมือนี้ เป็นไฟ ห้าง อยู่แถวบ้านนี่แหละครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมือแล้ว ห่างหายครับห่างหาย <laughs> ขอไปหากินยังกับประมาณครับผม
มันบ่ไปเด้อ
<laughs> ไปสู้มือแล้วครับผม ทายสู้มือ แต่ ไปแล้วมันประมาณกันเลยลบถิ่ม <laughs> นี่ เป็นไฟห้วยบ้านครับผม ช่วงนั้นน้ำมันท่วมล้น ทงนาเขาเจ้าก็เลยมาซ่อมเมืองครับผมมีทั้งป่าทุกสารพัดครับผมปลาคอร้อยเหรียญอยู่คุณ เดี๋ยวมารอส้มครับผมได้เงียเป็นเงียกุ้งฝอยขี้กระเดียดแน่ครับผมเอาสุยาง มาเมืองมามันจีได้ป่ายัง แต่ก็หลายแห้งครับ เกียวเยียระบาดนี่ เกียวเยียครับผม กุ้ง เน่า <laughs> ผมซื้อว่าจะโดนแล้วแหละ <laughs> มันเอาไปก้อยแล้วของมันนะ ตอดแล้วครับ
ตอดแล้วครับบอลแล้วครับทุกทีมัน
น้ำกำลังบกครับ เอาละเว้ยเอาละเว้ยตัวแรกครับตัวแรกไอ้กาไอ้กา เลยที่ตก <laughs> กาครับ <laughs> กาหน่อย เห็นไหม กุ้ง นิดเดียวครับ นิดเดียว อุปกรณ์ออก จันนัดมือตรงนี้ตัวเบิบหลด
มันก็ลงทั้งนี้สัน
บ่
เร็ว
ตัวแรกแหกมันครับ แหกมันแหกมัน ชืบชืบ มาอีกแล้วไอ้กาใหญ่ <laughs> สองแต้มสองแต้ม อยากกุ้งในพ้นครับ2แต้ม นี่ อีกแต้มพี่น้องอีกแต้ม <laughs> เดี๋ยว กาไง กินฮอตกินเลิกคัก โอ้กินคนเลิกอ่ะ กินคนเลิก กินคนเลิกครับ กาใหญ่ ทบฝ่ามือครับ แต่ว่ากินเลิกคัก โอ้ยกินเลิกกี่เหลี่ย ตัดเลยเนาะ
อ้าปากกันมาก่อน
โอ้เลิกเลิก เฮ้ยออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
แล้วมันก็เอาอันนั้น งาไผ่เทียงเข้าปากมันไปเทียงเอาดวงเบ็ดออกตัว
เรียบร้อยครับ เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับผม ไก่ใหญ่ครับโอ้โห เมืองพี่น้องเมืองพูดอ่ะเมืองปลายเบ็ดขั้นเบ็ดมึงโตปลาดูมึงโตปลาดูมาดิโอ้ ไปกอตาวเนาะมึงดู กอตาวเนาะ โอ้ยน้ำพักมือ นี่มันเตรียมขึ้นเรียดอก ต้องมากมายครับลงไปก็คือตอดแล้วครับ แล้วถกเลย ถกเลยเอาแล้วครับ
เอายังล่ะเนี่ย
เอาเถอะ ชิบหายดึงคนยัง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เรียบร้อยครับผม เกมครับ เอาแล้วโอ้ย ยังหงวะ เอาแล้วครับเอามาอีกแล้วเฮ้ยปลาเป้า เฮ้ยมาพี่มาพี่
โอ้
ปลาเป้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพองแล้วพองแล้วพอง
ย
ไอ้เหี้ยไอ้
เอาปลดทันไหม
เอา บ่กล้าวะ เอา บ่กล้าบายวะ เอาแล้ว ปลาเป้าอีกแล้ว โอ้ดีมันตัวใหญ่เก่าเดียวโอเคโอเค เบิ่งพี่น้องเอาแล้วโค้งแล้วโค้งแล้วโค้งแล้วโอ้ตัวใหญ่ก็ <laughs> แตกแตก ไปโอ้ยมันปลาเป้าแล้วมันปลาเป้า
ตัวที่สองตัวที่สอง มันตะปาเป้า
เนี่ยขี้กระเดียดครับ ปลาเป้าครับ
มึงเอาไปยังล่ะปอก มึงจะเอาไปยังล่ะ
เอาไปปล่อย
จะปล่อยใส่อ่างบ่
เกี่ยวเบ็ดครับ กุ้ง ถ้ามันสดกว่านี้มันก็สิไข่อยู่ครับนี่3 มือแล้วครับ
ผมสดคนนี้มึงเอ้ยมึงสีนั่น
ปลาบูเต็มคู่ครับมันสดกว่านี้ <laughs> สดกว่านี้กับปลาบูเต็มคู่ ถีบลงไปคือกินแล้วครับ มาฮะเอาแล้วเอาแล้วโอ้ไอ้กามาแล้ว <laughs> เศร้าแล้วเศร้าเศร้าปลาบูแล้ว <laughs> โอ้ปลายังก็ปลาเป้าแล้วครับผมเริ่มจะเป็นปลาก้าแล้ว
ตานั่น เป้าปะเป้า
ปลาเป้าเอาขึ้นมาแล้วครับ ทิ้งลงไป ทิ้งลงไปนี่คือกินเลยดินี่ ระดับนี่ นั่นเห็นบ่ระดับเซียนนี่ นั่นนะ เงินทิ้งลงไปแล้วมันเงียหลอนหลอด โอ้ย
ขาวไปโดนฝั่งนี้
มินเดียวมินเดียว
มินเดียวเนาะ
มันกินเขาเลิกนี่ปลานี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ มาเอามาเอา เอาเนื้อมาใส่มีเนื้อใส่ไปเลยดิ
มันลงเสียเดียนจ้ะ
โอ้ย
มันจะเลยมันจะกับปลากันอยู่ในเลี้ยนจ้ะ อุ้ย
โอ้ยออกซะเนาะเลียเลย
โอ้ยบ่มีออก จะได้ก็สิไปออกเนาะ
โอเคโอเค เปรียวได้ประหลาดครับผมโอ้ ไอ้หลาดไอ้หลาด ครับอยู่ปลาทั้งหลังนั่นนะหลาย ไล่ไม่อีกก็ตามอีกเลย
โอ้นี่กระปูตัวเดียว
อู้ลุงหน่อยคาตะเบา
โอ้
โอ้ปลอมจมไปเลยคาตะเบาอ่ะคาตะคุยเด้ คุยได้เด้ เปียวยังอยู่คุยได้มันได้ประหลาดเนาะ เป็นไดปลาเป้า
ประมาณ5 ตัว ปลาเป้า
ว้า
เออ กูได้หามึงได้หนึ่งกับหกตัวเท่านั้นแหละ
ว้า
ไม่กินหมด
กิน โอ้ยน่าตัดว่ะ
เขียวเลยเห็น
ฮะ นี่ ปลาเป้า เครื่องคู่ครับ มันประหลาด ประหลาดก็เป็นตาย่านแท้ ทางนั้นปากกาครับจ้ะ
คือที่เดียน
ไปครับผม ผลผลิตที่ได้ครับผมวัตถุดิบของเงามือนี่ ถือว่าหมานอยู่ครับผม ทงไฮทงหน้ากับบรรยากาศครับ บ่ต้องเว้าหลายครับผมมือนี่ <laughs> พอได้กินพอได้อยู่พอได้กินนะครับผม นี่แหละครับผมวิถีอีสาน หาอยู่หากินไปมือๆช่วง ยามไฮ่ยามนาครับผม กะเกี่ยวขอกเกี่ยวเขาดำไฮ่ดำนา ซอยกันวิถีอีสานก็เป็นจังซี่แหละครับผม เขาลมแห้งครับ <laughs> หน้าไปก็ไม่รู้ครับผม ว่ามันสนามบอลครับ <laughs> เขาล่มอาอามครับ อาอามสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมฝากกด Subscribe ครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว